สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี จะบอกว่าเป็นเมนูหรือเป็นสิ่งของที่ใหญ่มากนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะนำมากินก็คือ มะม่วงยักษ์นะครับ มะม่วงยักษ์นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นยักษ์มะม่วงยักษ์มะม่วงลูกใหญ่พันธุ์ต่างๆนะครับ แต่ที่ผมจะนำมาวันนี้ก็คือ มะม่วงยักษ์ นี่ ใหญ่พอไหม ใหญ่พอไหมลูกนี้ ไม่พอเหรอ เป็นไง ใหญ่พอไหม ไม่พอใช่ไหม ลูกนี้หนักมากครับ ลูกนี้น่าจะมีเป็นกิโล อ่ะ เนี่ยวัดกันเลย วัดกันกับหน้าผมเนี่ย ลูกนี้ลูกเดียว บังหน้าผมมิดเลย ดูความใหญ่ครับ ดูความใหญ่ ดูความใหญ่ แล้ววัดกันหน้าผม ลองเอามาบังหน้าผมดูนะ มิด บังหน้าผม มิดเลย แล้วลองมาเทียบกันกับไซส์ธรรมดา นี่มะม่วงแก้ว หอมมากครับ มาดูว่า ข้างใน จะเป็นอย่างนี้ของจริงนะ ยิ่งผ่าแล้วยิ่งหอมครับ ยิ่งผ่าแล้วยิ่งหอม กล้องร่วงอีก อ้าว อ้าว กล้องร่วง มะม่วงมันลูกใหญ่จัดครับ อร่อยเลยครับ ดูขนาดชิ้นหนึ่งนะ ครึ่งหน้าผมเลย ใครที่มีเคยแบบ เจอมะม่วงยักษ์ขนาดนี้ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าใครเคยเจอลูกใหญ่ขนาดไหน ลูกเนี้ยผมชั่งดูแล้ว 9 ขีด 9 ขีดหรือแบบ เฉียดกิโลอะครับ นิดเดียว เหลือนิดเดียวจะกิโล ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ลองดูแล้วครับ หวานจริง อร่อยจริง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย รอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ